ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Battle Beasts Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาวุธยุทธวิธีใหม่ล่าสุดที่กำลังพัฒนาโดยอินเดีย จรวด Zorawar TacticalRocket ซึ่งกำลังถูกจับตามองว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าสมรภูมิยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก และในอนาคตอันใกล้นี้ อินเดียได้พยายามพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธและจรวดแบบพึ่งพาตนเองมาหลายปีไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดปีนาก้าที่พิสูจน์แล้วในสนามรบหรือขีปนาวุธประเลที่แม่นยำสูงและตอนนี้ถึงคิวของ Zorawar ระบบจรวดยุทธวิธีที่รวดเร็วแม่นยำและคล่องตัวพร้อมสำหรับการโจมตีในทุกสภาพแวดล้อม Zorawar คือระบบจรวดระยะใกล้ที่ออกแบบมาให้ใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงสูงและต้องเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแม้ข้อมูลรายละเอียดจะยังถูกเก็บเป็นความลับแต่จากข้อมูลข่าวกรองแบบเปิดเผยและการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า Zorawar ถูกออกแบบมาให้เติมเต็มช่องว่างระหว่างระบบปีนาก้าและขีปนาวุธประเล ชื่อ Zorawar มาจากชื่อแม่ทัพโซราวาซิงวีรบุรุษแห่งศตวรรษที่ สิบเก้า ของจักรวรรดิโดกราซึ่งเคยนำทัพไปไกลถึงทิเบตและลาดัก การตั้งชื่อแบบนี้ไม่ใช่แค่เท่แต่บ่งบอกถึงความตั้งใจว่า Zorawar จะเป็นอาวุธสำหรับใช้ในพื้นที่สูงชันเช่นแนวพรมแดนอินเดียจีนและอินเดียปากีสถาน ระบบนี้คาดว่าจะใช้เชื้อเพลิงแข็ง Solid Fuel มีพิสัยการยิงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดหัวรบโดยไม่ใช่แค่ยิงแบบกระจายพื้นที่แบบ เอ็ม แอล อาร์ เอส ทั่วไปแต่ Zorawar จะเน้นความแม่นยำสูงใช้ระบบนำวิถีแบบ ไอ เอ็น เอส ผสมกับ จี พี เอส หรือระบบดาวเทียมอินเดีย ไอ อาร์ เอ็น เอส เอส นั่นหมายความว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุดเช่นศูนย์บัญชาการเรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือคลังเสบียงของศัตรูไม่ใช่แค่ถล่มทั้งพื้นที่ สิ่งที่โดดเด่นอีกประการคือความคล่องตัวของระบบ Zorawar จะติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางขนาดใหญ่แบบ แปดคูณแปด มีความสามารถในการยิงแล้วหนีหรือ shoot and scoot ซึ่งช่วยหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีสวนกลับและเพิ่มความยืดหยุ่นในสนามรบ มีรายงานว่าโปรโตไทป์เบื้องต้นของ Zorawar กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบโดยความร่วมมือระหว่าง DRDO องค์การวิจัยด้านกลาโหมของอินเดีย กับหน่วยทหารปืนใหญ่ของกองทัพบกอินเดีย และยังมีบริษัทเอกชนเข้าร่วมในการพัฒนาด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอินเดีย ในเชิงยุทธวิธี Zorawar ถูกมองว่าเป็นระบบ ลึกแต่ไม่ไกล หรือ Tactical Deep Strike Weapon ที่ไม่แพงเกินไปและไม่ใช่ขีปนาวุธยุทธศาสตร์แบบบรามอสหรือประเลดังนั้นผู้บังคับบัญชาหน่วยรบระดับแนวหน้าสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องผ่านการอนุมัติระดับสูง Zorawar ยังอาจเชื่อมโยงกับระบบสื่อสารทางยุทธวิธี และระบบการจัดการสนามรบแบบเครือข่าย Battlefield Management System ทำให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์และมีการอัปเดตวิถีระหว่างทางได้ หัวรบของ Zorawar คาดว่าจะหลากหลายและ modular เช่นหัวรบสะเก็ดระเบิดสำหรับทำลายคนหรือสิ่งก่อสร้าง หัวรบแรงดันสูงแบบ thermobaric สำหรับทำลายบังเกอร์ หรือแม้แต่หัวรบต่อต้านเรดาร์ Anti Radiation เมื่อมองในมุมภูมิรัฐศาสตร์อินเดียกำลังเผชิญกับภัยคุกคามแบบสองแนวรบ จากจีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และปากีสถานทางทิศตะวันตกเหตุการณ์ปะทะในหุบเขากอวันปี สองพันยี่สิบ แสดงให้เห็นชัดว่าการมีอาวุธที่เคลื่อนที่เร็ว ยิงแม่นยำและใช้งานได้ในพื้นที่ภูเขาสูงเป็นสิ่งจำเป็น จีนเองมีระบบจรวดระยะใกล้เช่น พี ซี แอล หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เอ็ม แอล อาร์ เอส และขีปนาวุธระยะสั้น ดี เอฟ สิบเอ็ด ดี เอฟ สิบห้า อยู่แล้ว Zorawar จึงเป็นคำตอบของอินเดียในการสร้างดุลอำนาจยุทธวิธีในแนวภูเขา เมื่อเทียบกับระบบสเมิร์ชหรือปินาก้าแล้ว Zorawar ได้เปรียบเรื่องความเร็วในการใช้งานความแม่นยำและความคล่องตัวอย่างชัดเจน ซึ่งสะท้อนแนวโน้มของสงครามยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำมากกว่าการระดมยิงแบบสุ่ม นอกจากนี้การใช้งานร่วมกับโดรนลาดตระเวนหรือดาวเทียม ไอ เอส อาร์ จะทำให้ Zorawar สามารถโจมตีเป้าหมายภายในไม่กี่นาทีหลังจากการตรวจพบ ซึ่งถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับสงครามยุคดิจิทัล ในกลางปี สองพันยี่สิบหก ระบบ Zorawar อยู่ระหว่างการทดสอบขั้นสูงและมีแผนจะเริ่มการทดสอบร่วมกับหน่วยปฏิบัติการของกองทัพก่อนสิ้นปีนี้ คาดว่าจะเริ่มเข้าประจำการในบางหน่วยก่อน แล้วค่อยทยอยเพิ่มจำนวนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด และที่น่าสนใจมากคือศักยภาพในการส่งออกอินเดียเริ่มมีบทบาทสำคัญในตลาดอาวุธ เช่นการขายบรามอสให้ฟิลิปปินส์หรือปินาก้าให้ประเทศอาร์เมเนีย ถ้า Zorawar ประสบความสำเร็จ ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกซื้อโดยประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือแอฟริกา อย่างไรก็ตามความสำเร็จของ Zorawar จะต้องอาศัยระบบข้อมูลการฝึกอบรมและยุทธศาสตร์เชิงบูรณาการไม่ใช่แค่ตัวจรวดเพียงอย่างเดียว แต่จากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ Zorawar กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในแกนกลางของ Rocket Force หรือกองทัพจรวดแห่งอนาคตของอินเดีย สรุปแล้วจรวด Zorawar TacticalRocket คืออาวุธแห่งยุคใหม่ เร็วแม่นยำเคลื่อนที่ง่าย และพร้อมรบในทุกภูมิประเทศมันเป็นภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์ที่เน้นความชาญฉลาด การพึ่งพาตนเองและการตอบโต้ศัตรูอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล แล้วคุณล่ะคิดว่า Zorawar จะเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคได้หรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Battle Beasts Thailand เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากแนวหน้าของโลกอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป จนกว่าจะถึงตอนนั้นขอให้ทุกท่านปลอดภัยมีสติและพร้อมรบเสมอครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการคำบรรยายวิดีโอ แฮชแท็ก ชื่อคลิปหรือแท็กวิดีโอเพิ่มเติมแจ้งผมได้เลยครับ